อยากรู้ไหมมีวิธีไหนแก้ไขจมูกบานให้ดีขึ้นมาฟังกันครับ เรื่องของจมูกนะครับทุกคนก็ให้ความสำคัญเพราะว่าจมูกก็คือเป็นส่วนกึ่งกลางของใบหน้าซึ่งบ่งบอกความเป็นตัวเราปัญหาของจมูกที่พวกเราส่วนใหญ่จะกังวลอันดับต้นแน่ๆก็คือเรื่องของจมูกเราโด่งหรือไม่โด่งโด่งแค่ไหนรูปทรงจมูกเป็นยังไงแต่วันนี้ปัญหารองลงมาที่หลายคนสงสัยและต้องการที่จะแก้ไขนั่นคือปัญหาของจมูกบานจมูกชมพู่ซึ่งวิธีการแก้ไขมีวิธีไหนบ้าง วิธีง่ายๆในการตรวจเช็คว่าจมูกเราบานกว่าปกติหรือไม่ถ้าท่านอยู่เฉยๆแล้วท่านลากเส้นตรงจากบริเวณหัวตามาที่ปีกจมูกถ้าอยู่ในแนวระดับเดียวกันแสดงว่าจมูกท่านอยู่ในปกติไม่ได้บานแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านลากเส้นตรงจากบริเวณหัวตามาที่ปลายจมูกแล้วปรากฏว่าปีกจมูกอยู่เลยหัวตาไปอันนี้ถือว่าท่านมีปัญหาจมูกบานซึ่งบางคนอาจจะบานในขณะที่อยู่เฉยๆหรือบางคนอาจจะบานมากขึ้นในขณะที่ท่านยิ้มสาเหตุของสองตัวนี้หรือการแก้ไขจะแตกต่างกันนะครับ ส่วนสาเหตุของจมูกบานนะครับแบ่งได้ออกเป็นสามสาเหตุด้วยกันก็คือหนึ่งก็คือเกิดจากตัวกระดูกอ่อนเองสองเกิดจากกล้ามเนื้อและสามเกิดจากเนื้อของจมูกเองอันตัวแรกสาเหตุจากกระดูกพวกนี้สังเกตง่ายๆก็คือว่าไม่ว่าท่านจะยิ้มหรือไม่ยิ้มจมูกท่านก็ยังบานอยู่ดีปีกจมูกก็ยังเลยหัวตาอยู่ดีส่วนใหญ่พวกนี้มักจะแก้ไขด้วยการผ่าตัดหรือทำศัลยกรรมตัดปีกจมูกนะครับ ส่วนวิธีที่สองเป็นวิธีที่พบได้บ่อยกว่านั่นก็คือว่าสาเหตุที่เกิดจากกล้ามเนื้อซึ่งหมายความว่าเมื่อท่านตรวจสอบแล้วว่าเวลาท่านอยู่เฉยๆนะฮะปีกจมูกของท่านกับหัวตาของท่านเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านขยับหรือท่านยิ้มปีกจมูกท่านกางออกหรือบานออกพวกนี้สาเหตุเกิดจากกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อสองตัวที่เกี่ยวข้องก็คือกล้ามเนื้ออันแรกก็คือที่ทำให้จมูกบานเป็นลักษณะที่หุบบานหุบบานได้บริเวณปีกจมูกตรงนี้กล้ามเนื้อมัดนี้เป็นกล้ามเนื้อเล็กๆเราเรียกว่า dilator naris ส่วนอีกกล้ามเนื้อมัดหนึ่งมักจะเกิดเวลายิ้มเวลายิ้มระบาดมากขึ้นกล้ามเนื้อมัดนี้จะอยู่บนซอกจมูกแนวนี้นะครับกล้ามเนื้อมัดนี้ก็คือ แอล แอล เอส เอ เอ็น หรือ Levator Labii Superioris Alae Nasi ซึ่งมัดนี้พบได้บ่อยกว่าโดยเพราะเวลายิ้มมันจะยกปีกจมูกของเราขึ้นบริเวณนี้การแก้ไขส่วนใหญ่เวลานี้การผ่าตัดไม่ได้ช่วยเลยส่วนใหญ่เรามักจะใช้วิธีการฉีดโบท็อกซ์คลายกล้ามเนื้อหรือฉีดสาร botulinum toxin เอ เข้าไปบริเวณกล้ามเนื้อมัดนั้นซึ่งต้องแยกให้ได้ว่าที่บานบานจากมัดที่อยู่บนปีกจมูกหรือบานจากมัดที่ยกปีกจมูกตรงนี้นะครับ ส่วนสาเหตุที่สามนะครับเกิดจากเนื้อจมูกมากเกินไปหรือบางคนเราจะเรียกว่าจมูกชมพู่ซึ่งมักเกิดอยู่บริเวณไม่ใช่ที่ปีกจมูกจะบริเวณอยู่บริเวณเหนือปีกจมูกส่วนการแก้ไขก็คือเราใช้วิธีการฉีด Meso Fat เข้าไปบริเวณเนื้อจมูกนะครับซึ่งบริเวณนี้เนี่ยสูตรในการฉีดก็จะแตกต่างกับสูตรที่ใช้ฉีดสลายแก้มการฉีด Meso Fat จมูกเนี่ยส่วนใหญ่มักจะนิยมทำกันเพราะว่าเจ็บไม่ค่อยมากขณะเดียวกันไม่ต้องผ่าตัดแต่ส่วนใหญ่ก็จะต้องทำหลายครั้งนะครับ ฝากไว้นะครับจมูกบานท่านตรวจสอบได้เองง่ายๆว่าสาเหตุเกิดจากอะไรตามที่ผมแนะนำไปนะครับส่วนการแก้ไขแนะนำให้ปรึกษาแพทย์เพื่อได้แก้ไขให้ถูกจุดอย่าลืมนะครับ